จุดห้า มาเต็มเลยครับเพราะฉะนั้นก็รักษาสุขภาพนะครับผมก็ไม่เต็มร้อยนะวันนี้ออกตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ระหว่างรายการอาจจะมีออกแอกออกแอกบ้าง
เออ อากาศเปลี่ยนแปลงนะ
อากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้เปลวสีเงินคนปลายซอยฮะยังเขียนบทความในไทยโพสต์
ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องการเมืองเงินประชามติแจกน้ำท่วม นี่คือข้อเสนอว่าไอ้เงินจะไปทำประชามติเนี่ย
อืม
เอามาแจกน้ำท่วมจะเป็นประโยชน์กว่าไหม
ค่ะ
นะแล้วก็ภาพประกอบเป็นภาพนายกรัฐมนตรีอันนี้ในไทยโพสต์นะครับส่วนหน้าหนึ่ง ทุกฉบับพาดหัวประเด็นเดียวกันห้าร้อยสามสิบล้านฟื้นหาดใหญ่ นี่พาดหัวข่าวของไทยโพสต์คลอดแพ็กเกจอุ้ม เอส เอ็ม อี พยุงเศรษฐกิจ นะท่วมใต้พุ่งสองร้อยหกสิบเจ็ดศพ แป้นไม่ออกแป้นก็คือนายกแป้นนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ สองร้อยหกสิบเจ็ดนี่คือทุกจังหวัด
อืม
ที่น้ำท่วมในภาคใต้
ค่ะ
แต่ว่าเฉพาะสงขลา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมื่อคืนเพิ่มมาอีกสองท่าน
นี่จำนวนผู้เสียชีวิต
ยอดผู้เสียชีวิต
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นทางการก็ไม่ได้ปกปิดมีการอัปเดตตลอดเมื่อพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วก็หน้าหนึ่งไทยโพสต์กกต.ประกาศสี่ร้อยเขตเลือกตั้ง ปรากฏว่ามีบางจังหวัดนะสสลด
อืม
บางจังหวัดสสเพิ่มด้วย
ค่ะ
เขาก็คำนวณตามสัดส่วนจำนวนประชากร
ค่ะ
เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับ แนวหน้านี่ครบเลย พาดหัวใหญ่ประเด็นเดียวกันครม.ทุ่มงบห้าร้อยสามสิบล้านฟื้นฟูหาดใหญ่เยียวยาศพละสองล้าน แล้วก็เคาะสามมาตรการช่วยผู้ประสบภัยลงทะเบียนรับเงินเยียวยานะห้าร้อยสามสิบล้านที่ทุกฉบับ พาดหัวหน้าหนึ่งเนี่ย ตัวเลขนี้เฉพาะงบประมาณที่อนุมัติเมื่อวานนี้งบประมาณแผ่นดิน แต่มาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เนี่ยสินเชื่อมูลค่าเกือบ สามแสนล้าน และจะมีมาตรการเฟสถัดไปอีก เพราะฉะนั้นการฟื้นเศรษฐกิจหลังน้ำท่วมเนี่ยคือวาระของประเทศ แล้วก็หน้าหนึ่งแนวหน้าการเมืองอยู่ด้านบนนะครับเพื่อไทยส่อไม่ยื่นซักฟอกรัฐบาลนั่นไง วันแก้รัฐธรรมนูญล่ม หนุนยุบสภาตามเดิมสามสิบเอ็ดมกราคมหกเก้า เห็นไหมซื้อหวยไม่ถูกอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะฮะ บอกแล้วว่าโอกาสยุบสภาเดือนธันวาเนี่ย ประมาณสักไม่ถึง
น้อย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะเพราะว่าสุดท้าย เพื่อไทยพรรคส้มก็คำนึงถึงเรื่องเอ๊ะแก้รัฐธรรมนูญจะกระทบไหมแล้วจริงๆถามหน่อยใครพร้อมเลือกตั้งมากที่สุด นี่คือเกมการเมืองที่ออกมาเขย่าเป็นรายวันก่อนหน้านี้ แล้วก็หน้าหนึ่งของ มติชนครับ มติครม.ทุ่มงบกลางให้สงขลาฟื้นหาดใหญ่ห้าร้อยสามสิบล้าน เคาะปลงศพรายละสองล้านบาท เมื่อวานนี้โอนเงินเยียวยาอีกหกอีก เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือนนะครับก็ทยอยโอนต่อไปเรื่อยๆ นี่อันนี้เป็นประเด็นบนหน้าหนึ่งของ มติชน
ค่ะ
ในพื้นที่หาดใหญ่ตอนนี้ปัญหาเฉพาะหน้าเร่งด่วนก็คือเรื่องนี้ครับ ขยะ จำนวนขยะมหาศาล นะคือมี บางส่วนเนี่ยประเมินว่าน่าจะหลายพันตัน
อืม
มากับสายน้ำไงและพี่น้องประชาชนก็โดนขยะ เพราะว่าน้ำท่วม เอาขยะเข้าไปในบ้าน ก็ต้องเอาขยะออกมาก็เอามากองไว้หน้าบ้านเพื่อให้ส่วนกลางเนี่ยนำไปทำลายต่อ
ค่ะ
นะนี่คือวาระเร่งด่วนจัดการกับขยะ แล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆน้ำประปา
อืม
วันนี้
ค่ะ
จะต้องครบในพื้นที่ไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะส่วนความช่วยเหลืออื่นๆเรื่องของการทำความสะอาดทหารก็ยังอยู่หน่วยงานต่างๆก็ยังอยู่ แล้วก็เรื่องของ ถุงยางชีพเรื่องของของกินของใช้เพราะว่าในภาวะแบบนี้ข้างนอกก็เข้าไปเติม
ค่ะ
ท็อปนิวเมื่อเช้า ผมมาถึงสถานีเนี่ยเห็นของกองอยู่เต็มเลย
ค่ะ
นี่อยู่บริเวณหน้าสถานีข่าวท็อปนิวส์ฮะเป็นสิ่งของที่ท่านผู้ชม จัดส่งมาให้มูลนิธิยังมีเราเพื่อ ส่งต่อให้พี่น้องทางใต้ก็จะเป็นของทำความสะอาดเป็นส่วนใหญ่ฮะ นี่กำลังจะเร่งส่งไป
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่พอฮะยังมีของที่จะส่งไปภาคเหนืออีกทีนี้ อันนี้น้ำท่วม แล้ว หนาวภัยหนาวเนี่ย อันนี้ส่งไปภาคเหนือ
อืม
เนี่ยมูลที่ยังมีเราฮะ
ทุกวิกฤตนะคะ
จากใต้ถึงเหนือทุกวิกฤต
ค่ะ
นะ แล้วก็กรุงเทพเอง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
<chuckles>
ไม่รู้จะช่วยยังไง
อันนี้ต้องดูแลตัวเองค่ะ
ไม่รู้จะช่วยยังไงหวังคุณชัชชาติก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะ เออ แกบอก work from home
นะ work from home
ใช่
อืม
<laughs>
นะก่อนหน้านี้ไม่พูดอย่างนี้นะ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ความช่วยเหลือเหล่านี้ที่หลั่งไหลลงไปครับเมื่อวานนี้กองทัพเรือเรือหลวงอ่างทอง เข้าจอดที่ท่าเรือสงขลาแล้ว
ค่ะ
นะขนถ่ายกระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์ส่งต่อให้ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ นี่ ขนจากเรือ ลงไปที่ท่าเรือครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ลำเลียงต่อ คือขนถ่ายกันทั้งวันทั้งคืนน่ะ นี่กองทัพเรือนะฮะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งของที่จะไปถึงมือพี่น้องประชาชนเนี่ยขึ้นรถแล้วส่งต่อเข้าไปในเมือง
อืม ค่ะ
นี่ครับ เรือหลวงอ่างทองนะฮะ
ค่ะ
นี่เมื่อวานนี้ช่วง เย็นๆ นะมี สิ่งของอุปโภคบริโภคน้ำดื่มยารักษาโรค นะ ก็มี ประชาชนภาคเอกชนร่วมสนับสนุนภารกิจ เนี่ย <coughs> โอ้โหดูสิ
ทั้งวันทั้งคืนนะคะ
เห็นไหม
อืม
ก็เร่งนะกระจายโดยเร็วไม่ให้ตกค้าง นะผมยังจำได้ปีห้าสี่นี่โอ้โหถุงของบริจาคกองเต็มนะจำได้ไหม ที่ดอนเมืองอ่ะ
อืม แล้วไม่ได้ไปมอบให้ผู้ประสบภัย
เออมันมีประเด็นตอนนั้นก็มีคอรหาว่ากักกัน
เออ
แย่งกันแย่งของบริจาคจะไปแจกเอาหน้ากัน
ค่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้แจก
อ่าน้ำท่วมดอนเมือง
อืม
ตอนนี้เรายังมาโม้นะ
ค่ะ
ว่าถ้าได้แก้ปัญหาหาดใหญ่รับรองจะ คนก็ยังไม่ลืมนะ
จริง ๆ ต้องจำเป็นบทเรียนนะ
นะแล้วถุงยังชีพนะพระราชทานครับ
นะคะ
นี่คือถุงยังชีพพระราชทาน พลังจิตอาสาขนย้ายถุงยังชีพพระราชทานไม่ใช่เฉพาะที่หาดใหญ่สงขลานะครับ จังหวัดภาคใต้หลายจังหวัดครับ
ค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยคือพัทลุง นะลำเลียง นะมีนักเรียนจิตอาสามีทหารช่วยกันฮะ นะลำเลียงถุงยังชีพพระราชทานออกจากรถไฟ เพราะว่าลงใต้มาทางรถไฟทีนี้เมื่อสักครู่ทางเรือทหารนะอันนี้ทางรถไฟ เอาไปขึ้นรถบรรทุก จากนั้นก็ส่งมอบต่อ นะให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ปากใต้ครับ
ค่ะ
ถุงยังชีพพระราชทาน อันนี้สยามมิกนะร้อยภาพมาโอ้โห คือเห็นแบบนี้แล้วเกิดพลังมากนะ
ค่ะ
เด็กนักเรียนมาช่วยกันทหารมาช่วยกัน นะแล้วเป็น พระมหากรุณาธิคุณเป็นน้ำพระทัยจากพระมหากษัตริย์
อืม
นะส่วนยอดผู้เสียชีวิตย้ำอัปเดตเมื่อเย็นวานนี้ ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาอัปเดตทุกวัน หนึ่งร้อยสี่สิบสองคนนี่เฉพาะในพื้นที่สงขลานะครับ เมื่อวานนี้เพิ่มมาอีกสองวันก่อนในหนึ่งร้อยสี่สิบก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบสองส่งศพคืนญาติแล้วยี่สิบเจ็ด คงเหลือหนึ่งร้อยสิบห้าราย ที่สงขลาเนี่ยส่งมาที่นี่หมดพบผู้เสียชีวิตตรงไหนยังไงนะอันนี้คือตัวเลขอย่างเป็นทางการ ส่วนที่มีการปั่นข่าวกันตายเป็นพัน มันก็เป็นความเชื่อมันก็เป็นคำพูดมันก็เป็นข่าวปั่นแต่ไม่มีหลักฐานอะไร
ค่ะ
มีแต่บอกว่าโอ้เห็นคอนเทนเนอร์เยอะแยะเลยก็เขานับหมดแล้วในคอนเทนเนอร์นั่นแหละ
ค่ะ
นะก็หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเอาตามข่าวที่เป็นทางการเพราะมันไม่มีแรงจูงใจอะไรอ่ะ มีชาวบ้านที่จะรีบเก็บศพแล้วก็ซ่อนศพเหรอไม่มี
อืม
เพราะรัฐบาลจะช่วยเหลือตั้งสองล้าน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือความสูญเสีย รัฐบาลก็ต้องหาแนวทางหาหลักประกันเพิ่มว่าจะไม่เกิดแบบนี้อีกในอนาคต
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วตอนนี้ก็เดินหน้าฟื้นฟูเยียวยา อย่างที่ศรีลังกา อันนี้ เอ พี รายงานล่าสุดครับ น้ำท่วมอินโดนีเซียประเทศไทยศรีลังกาช่วงที่ผ่านมาศรีลังกานี่หนักเพราะว่าอะไรมีดินถล่มด้วยไม่ได้มีแค่น้ำท่วม
ค่ะ
ศรีลังกาเนี่ยเสียชีวิตอย่างน้อยฮะสามร้อยเก้าสิบคน นี่อัปเดตตัวเลขล่าสุดนะ แล้วยังมีบางส่วนที่ถูกดินถล่มทับ สูญหายอยู่ก็มี
อืม
อันนี้ในประเทศศรีลังกา แถบ เอเชีย ตะวันออกเราก็มีศรีลังกา
อืม
ประเทศไทย
เวียดนาม ฟิลิปปินส์นะคะที่โดนหนักก่อนหน้านี้
เวียดนามก็เพิ่งโดนไปเนาะ
ใช่ค่ะเวียดนามนี่ก็โดน
เออแล้วก็อินโดนีเซียล่าสุด
ใช่ค่ะ
นะ นี่อันนี้ก็เป็นภาวะภัยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ส่วนมาตรการของทางภาครัฐไทยต่อกรณีของกัมพูชา เริ่มมีความเคลื่อนไหวน่าสนใจ
ค่ะ
นิเกอิเอเชียได้รายงานฮะ รายงานข่าวนี้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยคุณสีหศักดิ์ พวงเกตแก้ว
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับนิเกอิเอเชียนะฮะซึ่งประชาชาติธุรกิจก็ได้มีการนำมาโค้ด สีหศักดิ์ยกระดับสู้กัมพูชาเรียกร้องตั้งคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงครั้งแรกในโลก ตามข้อตกลงห้ามทุ่นระเบิด คือเป็นความความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนะฮะหลังจากที่ทหารไทยเราสูญเสียขาเจ็ดขา แล้วนายกบอกว่าต้องไปมีขาที่แปดถ้ามีเราก็ต้องดำเนินการอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาเห็นว่าเราไม่นิ่งเฉย
อืม
คือพูดง่ายๆก็คงรบอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ผมพูดเองนะ
ค่ะ
แต่ว่าในทางการทูต ก็ไม่ได้รอให้มีขาที่แปด เร่งดำเนินการเชิงรุกใช้กลไกสากล ขอตั้งกรรมการ นะใช้กลไกสากลก็คือตรวจสอบเป็นคณะทำงานอิสระและได้รับการยอมรับจากนานาชาติ นะเป็นกลไกเข้าไปตรวจสอบการใช้ทุ่นระเบิดที่ขัดต่ออนุสัญญาออตตาวา
อืม
ช่วงนี้มีการประชุมอยู่ที่เจนีวา
ค่ะ
ออตตาวาคอนเวนชั่น ก็ใช้กลไกนี้ครับ
ค่ะ ก็ยืนยันว่าเป็นคณะทำงานอิสระเป็นกลาง
อ่า
แล้วก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งช่วงนี้เราจึงเห็นทางการไทยเนี่ยอัปเดตรัวๆเลยเรื่องของ กัมพูชาใช้ทุ่นระเบิดนะยัง Royal Thai Army Update ในแฟนเพจฮะโอ้โหประมวลมาเลยช่วงนี้เนี่ย กัมพูชาโกหก
อืม
นะ เพราะว่าทหารกัมพูชาคนที่ใช้วางทุ่นระเบิดน่ะมันคือทหารกัมพูชา
ค่ะ
เนี่ยคนนี้ที่อยู่ในคลิปต่างๆเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็แบนเนอร์ของ Royal Thai Army Update ฮะเนี่ยเขาก็นำเสนอ ว่าคนนี้ที่อยู่ในภาพอยู่ในคลิปต่างๆ เห็นไหมมันคือทหารกัมพูชาชัดๆเพราะว่ากัมพูชาปากแข็งไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเป็นการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษออกไป นะอันนี้ใน Royal Thai Army Update Fanpage ฮะ
ค่ะ
เห็นไหมก็เอาภาพมาให้ดูเลยว่าไอ้คนนี้แหละที่อยู่ในคลิปที่วาง นะเป็นทหารกัมพูชามีชื่อมีตำแหน่งชัดเจน นะนี่ นะ is the guy in the photo เนี่ยคนนี้นะมีหลายคนนะในคลิป นี่ครับ ซึ่งทั้งหมดเป็นหลักฐานยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ในพื้นที่อธิปไตยไทยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการนำเสนอเผยแพร่คลิปตอกย้ำอีกมีทั้งคลิปฉบับเต็มมีทั้งคลิปใหม่ที่ท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็น มีทั้งคลิปที่ท่านผู้ชมดูแล้วอย่างคลิปนี้เคยดูแล้ว
อืม
นะแต่เป็นคลิปแบบเต็ม
ค่ะ
ที่ทำให้เห็นเลยว่าเป็นการลอบวางระเบิด แล้วก็เป็นทหารกัมพูชามาวางทุ่นระเบิดใหม่และหลักฐานเหล่านี้ได้จากโทรศัพท์ของทหารกัมพูชาเอง นี่คือฝ่ายไทยเราเปิดเกมรุกตอนนี้ นะแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นคลิปการฝึก
ចឹងវិញ។
สอนวิธีนะคะบอกวิธี
เนี่ยฝึกวางทุ่นระเบิด
ค่ะ
ฝ่าฝืนที่บอกว่าไม่เคยใช้ไม่ใช้แล้วฝึกทำไม
อืม
เห็นไหมมีทั้งคลิปวางจริงและคลิปฝึก เห็นไหมแล้วก็นอกจากนี้หลักฐานที่อยู่ในมือถือ
ค่ะ
เนี่ย สอนเลยสอนกันเองว่าทำอย่างนี้วางอย่างนี้ อันนี้ได้จากมือถือของทหารกัมพูชาหลังจากที่ทหารไทย รบแล้วสามารถยึดพื้นที่ได้ตอนนั้น
ค่ะ
นี่ครับ หลักฐานทั้งหมดก็ถูกนำมาตีแผ่ซ้ำนะเพื่อตอกย้ำ นะก็เพราะว่าอ๋อรัฐมนตรีต่างประเทศไทยเปิดเกมรุก
ค่ะ
เห็นไหมก็ทำงานในรูปแบบของทีมไทยแลนด์ไง ยุคยุคก่อนเนี่ยมีแบบนี้ไหม ยุคอังเคิลอ่ะ
ไม่มี ค่ะ
นะแล้วกรณีด้านการทหารทีนี้ปราสาทตาควาย ทหารกัมพูชายังยึดเอาไว้นี่เป็นภาพเพิ่มเติมจากแฟนเพจทางรถไฟสายมรณะครับ
ค่ะ
ยึดแบบเอาเป็นป้อมค่ายค่ายคูประตูรบเลยอ่ะ ซึ่งผิดอนุสัญญาเฮกนะ ใช้ ทรัพย์สินทางวัฒนธรรม เป็นฐานทหาร
อืม
เนี่ย ปราสาทพระวิหารก็ห้ามไปใช้
ค่ะ
แต่อันนี้ปราสาทตาควายเอาระเบิดเอาปืนเอาทหาร แล้วทำเป็นบังเกอร์ นะซึ่ง Royal Thai Army Update นะก็นำเสนอว่านี่คือหลักฐาน
อืม
เรื่องที่กัมพูชาดำเนินการผิดอันนี้ผิดอนุสัญญาเฮกหนึ่งเก้าห้าสี่
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เอามายึดไว้หมดเลย
อืม
เนี่ย แต่ยังไงก็ตามแต่หมายเหตุเอาไว้นะ หลังจากนี้ถ้าหากไทยมีปฏิบัติการใดๆนะก็ถือเป็นข้อยกเว้นเพราะฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดเอาทหารไปไว้ในที่นี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายทางทหารแล้วทีนี้
ค่ะ
นะอันนี้เราต้องย้ำเอาไว้ก่อน เพราะว่านายกเองก็ส่งสัญญาณถ้ามีขาที่แปดนะก็คงจะมีอะไรบางอย่าง
ค่ะ
คือเราจะเห็นท่าทีของภาครัฐทั้งทหารแล้วก็ทางการทูตเริ่มเปิดเกมรุกนะในขณะเดียวกันเรื่องสแกมโบเดียก็มีการให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็นี่คือเมียของนายกกัมพูชา ก็ยังโพสต์ข่าวปลอมฮะ เนี่ย นะในแฟนเพจ Army Royal Thai Army Update
ค่ะ
นะก็บอกว่าเนี่ยขนาดเมียนายกกัมพูชายังปล่อยข่าวปลอมเลย
ก็เหมือนทำเป็นขบวนการนะ
นะ ใช่ไหมที่กล่าวหาประเทศไทยอ่ะ
ค่ะ ใช้สารเคมีอา
ว่าใช้อาวุธเคมีอ่ะ แต่ของจริงคืออะไรกัมพูชาเนี่ย
อืม
ใช้ทุ่นระเบิด
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยเอาทหารไปไว้ในโบราณสถาน
ค่ะ
แล้วล่าสุดฮะ กรณีของปปงไทยยึดทรัพย์ เครือข่ายก๊กอานเครือข่ายเฉินจื้อนะ
ค่ะ
แล้วก็เครือข่ายเบนสมิธ
อืม
ก๊กอานกับเฉินจื้อเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ อยู่ในชื่อนะของเขาก็มี แต่ของเบนสมิธเนี่ยเป็นเครือข่ายชื่อแตงไทยผู้หญิง แล้วก็แตงไทยเนี่ย พบว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่อง ฉ้อโกงเรื่องสแกม
อืม
แต่มีเส้นทางเงินโอนไปเบนสมิธ
ค่ะ
แต่เบนสมิธเนี่ย ยังไม่มีการยืนยันว่ามีการยึดทรัพย์ เพราะว่ายังไม่มีการดำเนินคดีอาญากับเบนสมิธ
ค่ะ
นะอันนี้คือปปงเผยแพร่ข่าวออกมาเมื่อวานนี้
อืม
ในแบนเนอร์ของ Royal Thai Army ก็เลยมีภาพสองคน
ค่ะ
ก๊กอานกับเฉินจื้อ
อืม
คงจำได้เราเนี่ยได้เรียนท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้ปปงกำลังสืบอยู่จำได้ไหม
ค่ะ
เขาประสานข้อมูลกับสหรัฐประสานข้อมูลกับต่างประเทศประสานข้อมูลกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในไทย
ค่ะ
แล้วในที่สุดเมื่อวานนี้ยึดทรัพย์ไปประมาณหมื่นกว่าล้าน รวมสามเครือข่ายหมื่นกว่าล้านบาท Top News ของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ห้านะครับโอกาสนี้จึงอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ ในบ้านหลังนี้ของเรา สมัครเป็นสมาชิก Top Fan Top Member เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุน Top News แล้วจะได้รับน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากลูกหลานชาว Top News ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการต่างๆแล้วที่พิเศษ เราจะมีของรางวัลจับฉลากมีทั้งทองคำมีทั้ง voucher ต่างๆเพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจและได้ร่วมสำหรับการสนับสนุน Top News ต่อไป Top News ยังคงยืนหยัดปฏิบัติภารกิจปกป้องสถาบันหลักของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นำเสนอข้อมูลข่าวสารความจริงอย่างจริงใจต่อท่านผู้ชมเช่นเดิมครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ